เฮ้ยเพื่อนกูอยากแดกไก่วะ
ทำไมมึงถึงอยากแดกไก่วะ แดกตีนสักหน่อยไหม
ตอนนี้กูไม่อยากแดกตีนกูอยากแดกไก่
ก็ได้วะ
เฮ้ยพวกอินมาวะ
พวกมันกล้าดียังไงถึงมาถิ่นของพวกเรา
ลุยเลยไหมพี่
ลุยเลยวะ เอาปิ้งไก่แค่อันเดียวนะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้นายต้องเอาปิ้งไก่สองอันดีวะ
แต่กูมีแค่สิบบาทนะเพื่อน
โอ้เซ็งเลย
เฮ้ย พวกมึงมาทำอะไรถิ่นกูวะ
เฮ้ยน้ำผู้ชนนี่หว่า
ปล่อยพวกกูไปเถอะกูแค่มาซื้อปิ้งไก่ให้เพื่อนกูเอง เงียบเลยไอสัตว์พวกมึงมาถิ่นกูวันนี้กูไม่ปล่อยพวกมึงไว้แน่ ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นพวกมึงก็เข้ามาสิ ชนเว้ย
ชน อิน
อินเว้ย
เฮ้ยไอสัตว์อย่าดีดีวะ สวัสดีครับคนสวย
อะไรเหรอ
ให้ผมไปส่งไหม
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเพื่อนข้างหลังมึงไปโดนอะไรมาวะ ก็พวกชนน่ะดิ แม่งเล่นเกือบกูตาย แม่งเล่นขนาดนี้เลยเหรอวะ ใช่ ตอนนี้พวกชนมันอยู่ไหน อยู่ร้านขายปิ้งไก่ มันมากี่คน มันมาตั้งสองคนตอนนี้ยังเอาไม่ไหวเลย พากูไปหน่อยดิ นั่นไง มึงตายซะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นี่มึงจะมาช่วยเพื่อนของมึงหรอ ยังไงแกก็ช่วยไม่ได้หรอก